ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องออกฟอร์ดนะคะ จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ ขอเสียงปรบมือให้น้องออกฟอร์ดด้วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาที่ขบวนที่สี่นะคะ เป็นขบวนหมอลำฟูฟ้า ซึ่งเป็นการนำเสนอนะคะ ศิลปะการแสดงพื้นบ้านอีสาน สะท้อนเอกลักษณ์ด้านดนตรีและวัฒนธรรมที่สืบต่อกันมาอย่างยาวนานค่ะ
ใช่แล้วครับขบวนนี้ครับสีสันสวยงามมากบ้านเฮาเอิญหมอลำหมอลำโมเตะ
หมอลำมู หมอลำมูเพิ่นแต่งตัวงามเด้หมอลำมู
อ๋อ สวยนะครับสง่างามทุกทุกท่านเลยนะครับถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งของจังหวัดขอนแก่นถ้าเผื่อมาขอนแก่นอีกขอนแก่นจังหวัดใหญ่มีหมอลำหลากหลายคณะนะครับ
ใช่แล้วเหมือนที่น้องออกฟอร์ดได้บอกไปนะคะว่าเรามีหมอลำหลายประเภทนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะน้องๆที่เป็นถือว่าเป็นเยาวชนนะคะที่มีความรักในศิลปะหมอลำค่ะวันนี้ขอเสียงให้กำลังใจปรบมือดังๆให้กับขบวนที่สี่ค่ะ ขบวนหมอลำฟูฟ้านะคะ
สง่างามทุกทุกท่านเลยนะครับผม ในขบวนที่สี่ครับขบวนหมอลำฟู่ฟ้าครับ
ค่ะและตามด้วยขบวนที่ห้านะคะ ซึ่งเป็นขบวนนะคะที่ สื่อให้เห็นถึงวิถีชีวิตอีสานโอเคแม่ใหญ่สอนนะคะ เดี๋ยวเรามีพิธีกรรับเชิญค่ะ เดี๋ยวเชิญพิธีกรรับเชิญของเราค่ะ เดี๋ยวแนะนำตัวด้วยนะคะ
เชิญครับ
ค่ะกราบสวัสดีพี่น้องค่ะชาวจังหวัดขอนแก่นขบวนต่อไปนี้ดิฉันเพ็ญศรีสตรีเล็กขออนุญาตทำหน้าที่เป็นพิธีกร ขบวนต่อไปนี้พี่น้องคือขบวนคุ้มโอเคไม่ใช่สอนจากอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นเสียงปรบมือดังๆต้อนรับนะคะ มา นำโดยท่านสจกันนิกาสืบสารคาม นำทีมค่ะพี่น้องนี่คือพี่น้องคุ้มโอเคไม่ใช่สอนจากอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นเป็นคุ้มศิลปวัฒนธรรมที่อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมประเพณีของอีสานบ้านเฮาเอาพี่น้องสิได้รับชมเมื่อนี้เกือบร้อยชีวิตค่ะเดินทางจากอำเภอกระนวนแปดสิบกว่ากิโล นะคะแต่งกายโดยสินไหมมัดมีมาโซ่พีโซ่นองและก็นำโดยขบวนหุ่นโอเคไม่ใช่สอนนะคะ นี่คือ อ่าขบวนต่อจากนี้ก็จะเป็นไม่ใช่สอนแต่ละท่านแต่ละคนนะคะแต่งกาย ด้วยการแต่งกายนะคะทั้งอีสานบ้านเฮาและตามมาครับพี่น้องเสียงประมือดังๆต้อนรับขบวนฟ้อนรำนะคะ เมตตาผู้สวยสวยงามๆนี่คือศิลปะวัฒนธรรมของอีสานบ้านเฮากับพี่น้องซอยกันอนุรักษ์สืบสานเด้อนี่แหละเพิ่นว่าเกิดอยู่ไสกับบ่มวนคือเกิดอยู่ขอน อนแก่นมาเที่ยวเมืองขอนแก่นบ้านเฮาเด้อนี่คือขบวนฟ้อนรำค่ะจากพ่อแม่พี่น้องลูกหลานเยาวชนคุ้มโอเคไม่ใช่สอนอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นกับพี่น้องเมื่อนี้มาฟ้อนงามๆสู่พี่สู่น้องฟ้อนแล้วแล้วโซลีลานะคะของนางฟ้อนนางรำเช่ากระนวนนะครับวันนี้เป็นตะวันซ่อนกับพี่น้องนี่คือศิลปะวัฒนธรรมนี่คือการแสดงนะคะให้พี่น้องซอยกันอนุรักษ์สืบสานบดีเช่ากระนวนนำมาสู่เบิงผู้ใดอยากฟ้อนกับฟ้อนน้ำกันเด้อเมื่อนี้กระนวนบอกกลับง่ายเด้อค่ะฟ้อนอ้อมเมืองเด้อค่ะเมื่อนี้บ่ได้แห่ไปแต่ศาลากลางเปิดได้แล้วสิฟ้อนต่อค่ะอุ้ยอันนี้เป็นอันลูกสาวลาค่ะลูกสาวลาไม่ได้สอนนะคะพูดอ่ะลีลาทาฟอนทาลำเอาเด็กลงลูกลาฟอนโซ่ให้ท่านประธานท่านผู้มีเกียรติได้รับชมรับเบิงเออปีนี้เขาดีครับพี่น้องนั่งรับกับมิตรผู้เสียตึงๆค่ะตามมาด้วยคณะกองเย้าค่ะก็เป็นลูกหลานเช่ากระนวนค่ะอำเภอกระนวนในขึ้นซื้อเรื่องห่วงโป่งล่างค่ะพี่น้องขึ้นซื้อเรื่องการแสดงศิลปวัฒนธรรมขึ้นซื้อเรื่องดนตรีพื้นบ้านไปแข่งใสกระเด็นถวยพระราชทานตอนนี้ถวยพระราชทานที่ได้เป็นของเกียรติกับอำเภอกระนวนหลายค่ะพี่น้องนี่คือความสามารถของลูกของหลานของพ่อแม่พี่น้องชาวกระนวนขอบพระคุณหลายๆด้วยค่ะแล้วจากขบวนแล้วไปเบิ้งผู้โบกแค่ไม่สอนอยู่ตลอดเส้นสองมือบริเวณศาลากลางค่ะเด้อเสียงปรบมือขอบพระคุณนะคะ